เป็นเทปที่เรามาทำความรู้จักกันได้มากขึ้น แต่ว่าเทปนั้นก็เป็นอะไรที่แบบว่าทำให้เราได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของแต่ละคนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เบื้องลึกอีกแล้ว
ใช่
ตรงนั้นเป็น EP ที่แบบมันปลดล็อกพวกเราว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะจอยกันได้นะ ถึงเราจะแบบต่างวัยต่างมุมต่างขั้วแต่ว่าพอเรามาจอยกันอะมัน happy มันสนุกสนานครับ
ตอนนั้นเรายังไม่ได้รู้จักกันถึงเบื้องลึกของแต่ละคนเท่าไหร่ แต่พอ เรามารวมตัวกันแล้วคุยแล้วรู้สึกว่าเออมันถูกแล้วที่5คนเนี้ยมารวมตัวมาอยู่ด้วยกัน
และวันนี้นะคะ Kazz Magazine อยู่กับหนุ่มๆจาก Snap Project ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
ผมโอมธิติวัฒน์ครับ
ครับผมไกด์กันตพลครับ
ครับผมภูมิภูริพันธ์ครับ
ตะวันนบินวิทย์ครับ
อะตอมณฐาภพครับ
ก็ Snap Project นะครับมันเป็นเกี่ยวกับพวกเราทั้ง 5 คนก็คือการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ต่างๆ ที่พวกเรา 5 คนมารวมกันแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยกันนะครับไม่ว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นมีความ extreme หรือว่ากิจกรรมที่เป็นท่องเที่ยวต่างๆ ก็คือพวกเราก็จะไปลุยกันหมด ก็คือจะดึงตัวตนของเราทั้ง 5 คนออกมาให้ผู้ชมได้เห็นว่าพวกเราเป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่อย่างโอมก็จะเป็นสายสุขุมสุภาพบุรุษเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับก็คือมีความแบบ gentleman ในตัวมากๆอย่างเงี้ยครับอย่างไกด์ก็รักสัตว์อยู่แล้วก็คือมีความอบอุ่นในความรักสัตว์คือสาวๆเห็นหนุ่มๆเห็นก็จะแบบเฮ้ยคนนี้อบอุ่นจังเลยอะไรเงี้ยครับอย่างตอนก็จะเป็นแนวอาจจะเป็นสดใสมากกว่าสดใสเฮฮาแล้วก็คอยแบบแกล้งๆพวกน้องครับมันจะเป็นจุดศูนย์กลาง energy ที่แบบคอยตบๆกันเข้ามาอย่างเงี้ยครับอย่างภูมินี่ก็
สายฮา
อย่างภูมิน้องรักก็จะอาจจะเป็นสายตาที่แบบเฉียบคมหวานอะไรเงี้ยที่แบบว่า
เอาดีๆนะ
ที่แบบว่า
ดุดังเสือ
ที่แบบมองใครก็แบบโดนตกหมดแน่นอนเนี่ยก็อาจจะเป็นน้องภูมิของเรา อย่างอะตอมนี่ก็สปอร์ตจ๋าเป็นแนวแบบฟิตเนสเป็นแนวแบบ muscle หน่อยสุขภาพ muscle ที่แบบโอ้หนุ่มๆอย่างนี้เห็นก็กรี๊ดคนนี้แบบหุ่นดีจังเลยร่างกายแบบดีมากเนี่ยครับเป็นนายแบบ
ไปเหยียบเท้าเขา ก่อนอื่นเลยครับก็ได้รับความบันเทิงครับอย่างที่บอกนะพวกเรา5หนุ่ม5มุมครับก็เป็นคนที่ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันมากเหมือนเราอ่ะจะได้ดูคลิปคลิปหนึ่งแต่ได้ทั้งหมด5รสชาติด้วยกันครับ
จริงๆก็เป็นบางสถานที่ท่องเที่ยวเนอะที่แบบว่ารู้สึกว่าบางทีมันเป็น unseen บ้างหรือว่าไปแนะนำ
โลแบบว่าสถานที่พาไปแบบเล่นกีฬา extreme อะไรเงี้ยครั้งที่แล้วพี่ๆก็พาไปปีนผาอีกหน่อยก็ไป ATV หรือว่าอีกต่อไปก็เป็นแบบว่าล่องแก่งหรือต่อไปก็ไปปีนเขาไหมพี่ปะ
ไม่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน้อง
ใน Snap ของเราก็จะมีสาระด้วย ก็คือใน EP ต่อๆไปก็เราก็จะมีไปท่องเที่ยวในจังหวัดที่เป็นเขาเรียกว่าจังหวัดเล็กๆ ที่ยังไม่ค่อยมีคนไปเที่ยว หรือไม่ค่อยมีคนรู้จักในสถานที่นั้นๆ ก็พวกเราก็จะพาไปว่าในการเดินทางเป็นยังไง แล้วก็ต้องมาท่องเที่ยวยังไงบ้างประมาณนั้นครับ
เอาผมมาเทปแรกเลยก่อนตอนนั้นเรายังไม่ได้รู้จักกันถึงเบื้องลึกของแต่ละคนเท่าไหร่แต่พอ เรามารวมตัวกันแล้วคุยเลยรู้สึกว่ามันถูกแล้วที่5คนเนี้ยมารวมตัวมาอยู่ด้วยกันรู้สึกถึงความแบบมันอบอุ่นมันเหมือนได้คุยกับเพื่อนตอนมหาลัยตอนมัธยมตอนอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็เป็นในช่วงชีวิตของการทำงาน
ของผมคล้ายๆกันครับผมชอบคลิปพูลวิลล่าบางแสนครับมันเหมือนเป็นการที่อย่างเทปแรกอะเราได้ทำความรู้จักกันแล้วพูลวิลล่าบางแสนเหมือนการที่เราได้ไปใช้ชีวิตด้วยกันครั้งแรกทั้ง5คนครับได้ไปเล่นด้วยกันได้ไปเล่นน้ำได้ไปเล่นอะไรต่างๆด้วยกันครับก็สนุกมากครับ
ส่วนตัวก็ชอบเทปที่ไปอยุธยาครับผมที่ไปตามรอยลิซ่าชอบตอนที่นั่งรถกบใช่แล้วเราก็เปิดเพลงของเราแล้วก็เต้นอยู่บนรถอ่ะเพราะว่าไม่เคยมาก่อนก็เป็นการเปิดประสบการณ์เหมือนกันครับ
จริงๆก็ชอบเกือบทุกเทปนะครับแต่ว่าที่ประทับใจสุดจะมีอยู่สองเทปก็คือเทปที่เป็นพูลวิลล่าเนี่ยแหละครับคือเหมือนพวกเราทั้ง5คนเนี่ยก็ได้ไปแบบทำกิจกรรมร่วมกันจริงๆเพราะอย่างเทปแรกเนี่ยอาจจะเป็นเทปที่เรามาทำความรู้จักกันได้มากขึ้นแต่ว่าเทปนั้นก็เป็นอะไรที่แบบว่าทำให้เราได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของแต่ละคนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เบื้องลึกอีกแล้ว
ใช่แล้วก็อีกเทปหนึ่งก็คือจ๊อดแฟร์คือตัวภูมิเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวหรือว่าไปตลาดแบบนี้มาก่อนครับแล้วพอเหมือนได้ไปเปิดโลกครั้งแรกที่ตลาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหลายๆอย่างเลยที่แบบโอ้ยน่ากินน่าซื้อแล้วก็ได้เห็นแบบนักท่องเที่ยวที่เป็นนักท่องเที่ยวแบบต่างชาติแล้วก็เขาให้ความร่วมมือค่อนข้างมากเลยครับในการถ่ายทำรายการไม่ว่าจะเป็นสัมภาษณ์หรือว่าอะไรแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูบทสัมภาษณ์ของพวกเรากับนักท่องเที่ยวก็ไปดูได้ที่ Snap Project Official ตอนจ๊อดแฟร์ครับผม
ก็อันตะวันจริงๆเหมือนพี่ภูมิบอกชอบทุก EP อยู่แล้วแต่ว่าจะรู้สึกว่าไปปลดล็อกตรง EP ที่ไปบางแสนกันมากกว่าเพราะว่ามันเป็น EP ที่เราทุกคนได้ทำกิจกรรมร่วมกันทั้งหมดแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เราก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรตอนนั้นเพราะว่าทีมงานก็ไม่ได้แจ้งว่าบีบมาว่าต้องทำแบบนี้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 ก็คือมันเป็นความลับเป็น secret หมดเลยไปรู้กันที่นู่นแล้วก็ในกิจกรรมมันต้องร่วมมือกันช่วยเหลือกันต่างๆในการที่ทำภารกิจผ่านให้ได้รู้สึกว่าตรงนั้นเป็น EP ที่แบบมันปลดล็อกพวกเราว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะจอยกันด้วยนะถึงเราจะแบบต่างวัยต่างมุมต่างขั้วแต่ว่าพอเรามาจอยกันอ่ะมัน happy มันสนุกสนานครับ ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือแรกๆจริงๆแรกๆก็ยอมรับว่านิ่งๆอยู่หลังๆพอมี EP ขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนแฟนคลับก็เริ่มเห็นว่าไลฟ์สไตล์เป็นยังไงมีความเข้ากันมากขึ้นต่างๆก็ตอนนี้ EP ที่8ที่9แล้วก็รู้สึกว่าพัฒนาได้เยอะมากก็คือยอดวิวก็หลักแสนแล้วขึ้นไปแสน2แสนแล้วตอนนี้ยิ่งมาทองแล้วก็อีกอันนึงอันที่เป็นล่าสุดปีนผาก็200,000เนี่ยครับก็รู้สึกว่าเราก็ happy กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นครับ
ครับผมจริงๆโปรเจกต์ Snap Project ก็เป็นเหมือนโปรเจกต์ support ของพวกเราอยู่แล้วที่จะส่งต่อมาถึงซีรีส์ที่มีชื่อว่า
Bake Me Peace ครับ
Bake Me Please ครับผมก็เป็นซีรีส์ที่ตั้งใจทำเพราะเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของทางบริษัทเหมือนกันครับผม
ครับ ครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำขนมครับซึ่งก็มีเรื่องราวของเราทั้งหมดอยู่5คนครับจริงๆวันนี้ต้องมีพี่อีกคนมาด้วยแต่ไม่ได้มานะครับก็เป็นเรื่องราวของเรา5คนที่คล้ายๆ
ติดธุระ
Snap เลยครับที่เป็นการตีแผ่ถึง5ชีวิต5มุมมองที่ต้องมาทำงานอยู่ในร้านเดียวกันครับ
เป็นโรแมนติกดราม่า
comedy
comedy ด้วยครับใช่ครบรสครับ ก็ส่วนของผมก็เป็นคนที่มีความสามารถระดับหนึ่งครับ แต่ว่าก็มีแบบว่าปมบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะก้าวข้ามปมตรงนั้นไปให้ได้ ซึ่งมันก็นำมาสู่เรื่องราวดราม่าในเรื่องด้วยครับ ใช่ครับ
ผมรับบทเป็นชินครับ ชินก็จะเป็นเด็กกำพร้าที่มีความสามารถพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็มีเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง แต่ว่าเป็นคนเก็บกลัวเก็บกดอะไร แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างของโลกของจักรวาลแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากยุ่งกับใคร จนกระทั่งมีคนคนหนึ่งเข้ามาทำให้แบบชีวิตเขาเหมือนจะกระเทาะเปลือกเพื่อจะดูเนื้อในของเราให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ของผมนะครับผมก็
อย่างสีเหลือง
Yellow
เอ้ย
ของผมนะครับก็รับบทเป็นพีทครับเป็นอีโต้
ยังมีด <laughs> แล้วโทษโทษเลย
ก็รับบทเป็นเด็กหนุ่มที่มีความสดใส
อย่างมะม่วง
<laughs> พอแล้ว
อีโต้เอาไม่ใช่ไม่ใช่เหรออ๋อ
โทษดิ ขอโทษด้วยขอโทษด้วย
สวัสดีนะครับผม
อย่างรถกระบะนี่อะไร
วีโก้ รับบทพีทครับเป็นเด็กหนุ่มที่โลกสดใสมากครับตอนแรกก็เป็นเด็กหนุ่มที่คิดบวกตลอดเวลาเลยครับคิดบวกให้กับโลกคิดบวกให้กับสังคมจนกระทั่งมีคนหนึ่งเข้ามาครับแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเริ่มคิดบวกกับเขาแล้วครับหมายถึงอยากบวกกันนะ พูดเล่นครับพูดเล่น
ตอมตอม
เราเล่น
อยู่มาเวนี้ได้ไง
เราเล่นเราเล่น
ในเรื่องนะครับผมก็รับบทเป็นอะตอม ก็จะเป็นแบบว่า
เล่นเป็นตัวเองเล่นเป็นตัวเองเล่นเป็นอย่างเงี้ยครับ เล่นเป็นแบบเนี้ยครับ
ก็ในเรื่องเนี่ยจะเป็นคนที่มีแบบว่าฐานะค่อนข้างดีครับผมแล้วทีนี้เราก็ทำธุรกิจแต่ด้วยตัวเราเนี่ยที่แบบมีเงินอยู่แล้วอ่ะเราก็เลยแบบไม่ได้แบบมีปัญหาในการแบบว่าต้องในอนาคตต้องทำงานนะนู่นนี่นั่น มันก็เลยหาอนาคตตัวเองไม่เจอว่าแบบจริง ๆ แล้วตัวเองอยากทำอะไรยังหาตัวเองไม่เจอครับผม
ก็จริงๆนี่ตัวละครลับเนี่ย
ก็ผมเนี่ยเป็นตัวละครลับครับ ก็คือยังไม่บอกชื่อแล้วก็ไม่บอก character เพราะว่าถ้าสมมติบอกชื่อบอก character ไปก็คือ
มันก็จะไม่รับแล้ว
รู้เลยก็คือเรื่องมันก็จะเดาง่ายๆก็จะบอกไม่ได้ว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบไหนมันจะพลิกไปทางไหน ก็คือถ้าสมมุติมีตัวละครที่ตะวันเล่นออกมาอาจจะพลิกไปอีกแบบหนึ่งก็ได้ หรือถ้าไม่มีมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ก็ต้อง
หรืออาจจะลับจนไม่โผล่มาในเรื่องเลยก็ได้
หรืออาจจะลับจนแบบไม่ออกมาเลยก็ได้ <laughs> ฉะนั้นก็ฝากติดตามในซีรีส์ Bake Me Peace ด้วยครับ
ก็สำหรับโอมตอนนี้ก็ถ่ายทำละครเรื่องวิญญาณแพทย์สยาอยู่นะครับ ก็จะ on air ภายในปลายปีนี้ แล้วก็จะมีรอ on air ก็จะเป็นศึกเสน่หาไกรทองชาละวันครับ แล้วก็ Bake Me Peace ที่ใกล้จะ on air แล้วเหมือนกันครับผม
ครับของไก่นะครับตอนนี้ก็มี on air อยู่นะครับหอมกลิ่นความรักนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับและตอนนี้ก็อย่าลืมนะครับ Bake Me Peace ของพวกเราครับ
ตอนนี้นะครับอะตอมก็มีละครเรื่องวิญญาณแพทย์สยามนะครับที่กำลังถ่ายทำอยู่กับพี่โอมนี่แหละครับ แล้วก็มี Bake Me Peace ที่จะใกล้ on air แล้ววันที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะครับ แล้วก็มีซีรีส์ Seven Days Before Valentine นะครับวันที่ 22 พฤศจิกายนเช่นกันนะครับผม
ครับผมก็ตอนนี้ก็ขอฝากซีรีส์ของพวกเราทั้ง 5 คนนะครับBake Me Please นะครับผมก็ใกล้จะ on air แล้ว แล้วก็ส่วนตัวมีละครเรือนชฎานางนะครับก็ on air เดือนหน้า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องบุหลันมันตรานะครับก็เดี๋ยวรอช่องทางเวลาการ on air อีกทีหนึ่งครับผม
ก็ตอนนี้ถ่ายทำเรื่องวิญญาณแพทย์สยาไปนะครับ มีถ่ายกับโอมแล้วก็มีอะตอมด้วยครับ แล้วก็ละครที่จบไปก็มีเรื่องละครมวยสดิ้งหมัดซิ่งสายฟ้านะครับ ก็ดู on air ย้อนหลังได้
เป็นพระเอกนะครับเป็นพระเอกครับ
แล้วก็ฝาก Snap Project ของเราแล้วก็ Bake Me Peace ด้วยครับผม
และนี่คือ5หนุ่มจาก Snap Project ค่ะ
ขอบคุณครับ